สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิต การ ตั้งโซ่และก็ หยอดน้ำมันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ถอดฝาทั้งบนและล่างออก ถ้าเป็นผมผมจะถอดทั้งข้างบนและข้างล่าง เพื่อ ผมจะตั้งตามแนวโซ่เนี่ยครับ ตามแนวโซ่ที่มันวิ่งเนี่ยให้มันเป็นเส้นตรงขนานกับแนวสเตอร์ ครับ เราจึงต้องถอดทั้งข้างบนและข้างล่าง ข้างล่างก็เพื่อเวลาเราต้องเอ่อ ทาจาระบีตรงนี้ครับ เดี๋ยวลองไปตั้งดูครับ เครื่องมือที่ใช้ก็จะมี เป็นประแจเบอร์สิบเก้าครับ เพื่อขันน็อต ตัวเมียที่อยู่ฝั่งด้านขวา แล้วก็ประแจ เบอร์สิบ เพื่อ ขันน็อตในการตั้งตั้งโซ่นะครับ แล้วก็ใช้ประแจเบอร์สิบเก้าครับ คลายน็อตตัวเมียที่อยู่ฝั่งทางด้านขวา คลายออกแค่พอหลวมๆครับ แค่หลวมๆไม่ต้องคลายเยอะมากก็ได้ แล้วเราก็ใช้ประแจ อ๋ออันนี้อันนี้ผมใช้ ผมใช้อ่าน็อต น็อตอะไรก็ได้ครับเบอร์สิบหรือเบอร์สิบสองอะไรก็ได้ครับใส่ ใส่เพื่อล็อก ล็อกน็อต ตัวเมีย ตัวในไม่ให้มันคลายออกมาครับกันมันคลายออกมาเพราะผมเคย ขี่ไปไกลๆแล้วมันหลุดหายไปครับเพราะว่ามันมันสะเทือนมากเงี้ยเราขี่ขี่ไปเราก็จะไม่ไม่รู้ว่ามันหลุดเงี้ย เราก็ใส่ล็อกเข้าไปมันก็แน่นหนา ก็ คลายออกมา คลายออกมาก่อน ก็ใช้ประแจเบอร์สิบ อันนี้เราจะตั้ง ตั้งโซ่นะครับเราก็ขันเข้าเพื่อ เพื่อให้แกนล้อเนี่ยมันย่นถอยหลังออกมา แล้วก็ขันตัวนี้ตัวเมียเข้าไป ขันไม่ต้องเยอะครับนิดเดียวตาม ตามโซ่ที่มัน หย่อน ตอนนี้เรายังไม่ได้ดึงนะครับมันก็จะ ดวงสวิงมันก็จะเยอะหน่อย แล้วก็ขันออกมา ผมก็เอาตัวล็อกน็อตออกก่อน ล็อกน็อตออกก่อนคลายออกมานิดนึง แล้วเราก็ใช้ประแจเบอร์สิบขันดึง ดึงโซ่ ให้มันตึง แล้วก็ นิดหนึ่งให้มันมีช่วงระยะฟรี สักหนึ่งนิ้วนะครับระยะประมาณกลางโซ่เนี่ยประมาณหนึ่งนิ้ว หรือใครชอบจะให้ให้ตึงนิดนึงก็ได้ครับแต่อย่าไปตึงมาก เดี๋ยวโซ่ขาดแล้วมันจะยืดเร็ว อันนี้ของผมก็ ผมก็ประมาณนี้ แล้วเราก็จะมาดู หมุนล้อดูว่าโซ่เนี่ยของเราที่เราตั้งเนี่ย มันตรงไหมมันวิ่งตรงไหม ถ้าเกิด ถ้าเกิดเราตั้งล้อไม่ตรง แนวโซ่ที่มันวิ่งไม่ตรงเนี่ย ฟันของแนวสเตอร์เนี่ยครับมันจะ มันจะ เอ่อเบียดข้อโซ่ตรงด้านซ้ายหรือด้านขวาแล้วแต่ว่าเราจะตั้งเฉียงออกไปทางด้านไหน ครับเวลาเราหมุน เราจะสังเกตได้ว่า ตรงช่วง ช่วงที่โซ่วิ่งเข้าหาสเตอร์ตรงเนี้ย ถ้ามันไม่ตรงเนี่ยมันจะมีช่วงเลี้ยว ช่วงเลี้ยวของแนวโซ่เราอันนี้เราต้องสังเกตดีๆอะ นี่ครับ อันนี้ก็ถือว่า ใช้ได้ครับไม่เอียง โซ่วิ่งเป็นเส้นตรง อีกจุดหนึ่งเราก็มาดู ตรงนี้ครับ สังเกตจากตรงนี้ จากลักษณะการทำงาน ของสเตอร์กับโซ่ จะสังเกตว่า ฟันสเตอร์จะ สับลงตรงกลางร่องของโซ่ จะไม่เฉียงไปด้านใดด้านหนึ่ง อย่างเงี้ย เราไม่สามารถไปถ่ายตรงกลางได้ อาจจะเห็น เฉียงๆนิดนึง เดี๋ยวลองแหย่เข้าไปตรงนี้ ไม่ไม่เห็น ไม่เห็น พอเราได้ระยะ แต่จากที่ ที่ผมได้ ได้ลอง ตั้งสเตอร์เหมือนในคลิปที่ผมเคยแชร์ไปครับ ตั้งศูนย์ของสเตอร์ให้มันตรงครับ เรารู้ เราเห็นเลยว่า โซ่มันวิ่งเป็นเส้นตรงแบบที่เขาบอกจริงๆอะครับ แล้วก็รถก็จะวิ่งเนียนเสียงไม่ดัง พอเราตั้งระยะของโซ่ได้แล้ว ทีนี้เราก็จะต้องไปล็อก ล็อกน็อต ตัวเบอร์สิบเก้าเข้าที่เดิม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการ ตั้งโซ่ ก็ นิดนึง ไม่ต้องเยอะมาก ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ต่อไปก็จะเป็นการ หยอดน้ำมัน แต่ก่อนหยอดน้ำมันผมจะ ทาจาระบีก่อน แบบนี้ครับ ก็จะใช้ อันนี้ครับจาระบี อ่า ของยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ แต่ผมก็ซื้อตัวพอดีผมมี ตัวจาระบีที่ใช้ไว้ทาลูกปืนล้อ ก็ทาเข้าไปตรงกลาง ตรงกลางของของโซ่เนี่ยครับ ทาไปเลยครับ ทาตรงกลางโซ่เนี่ยครับ เพราะว่าสเตอร์มันจะต้องขบกับ ตัวโซ่ ตรงกลาง เพื่อลดการสึกหรอ เนี่ยทาไปเลยครับ ทาไปเลยครับ ก็ทาไปเลยตรงกลางครับทาเฉพาะตรงกลาง ก็ทาไปเลยครับ แต่ถ้าเอาจริง ถ้าทำจริงๆ ล้างออกก่อนได้ก็ดีนะ อาจจะใช้น้ำยาล้างห้องเครื่อง ล้างคราบน้ำมัน ล้างโซ่ให้สะอาดก่อนแล้วค่อย ค่อยทา ก็ ถือว่าจะดีมากเลย แต่อันนี้ผมไม่มีเวลา ก็ แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เราจะได้ยินเสียงแฉะๆ จากสเตอร์ที่มัน มันเสียดสีกับโซ่ครับ ก็คือจาระบีมันเข้าไปหนุน มันก็จะช่วยทำให้ลื่นแล้วก็ลดการสึกหรอของ ของสเตอร์ได้ครับ ส่วน ข้อ ข้อต่อของโซ่ ผมก็จะใช้น้ำมันหยอด เอ่อ ก็จะเป็นน้ำมันเกียร์ครับ เหมือนที่พี่เขาแนะนำว่ามันน้ำมันเกียร์มันจะหนืดกว่าข้นกว่า น้ำมันเครื่อง อันนี้เราก็ จะหยอดลงไปตรงที่ข้างๆโซ่ อุ้ย โอ้ย โดนอะไรวะเนี่ย อ๋อ อ๋อ โดนเสี้ยนต่ำ ก็จะหยอดเข้าไปตรงข้างโซ่เนี่ย ทั้งสองฝั่งเลย ฝั่งนู้นด้วย ฝั่งด้านในและด้านนอก แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆ หรือว่าใครขี้เกียจหมุนก็สตาร์ทรถ สตาร์ทรถแล้วก็ใส่เกียร์หนึ่งให้มันฟรีได้ แต่ตอนนี้มันดึกแล้ว ไม่อยากสตาร์ท เสียงที่ดังกึกๆนี่มัน เป็นเสียงที่มาจากโซ่ มันเสียดสีกับ ยางรองโซ่ แค่นี้ครับ เป็นอันเสร็จสิ้น ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับ ชี้แนะ แนะนำกันได้นะครับ ถ้าเกิด มีตรงไหนที่ดีหรือไม่ดีบกพร่องตรงไหนก็แนะนำได้นะครับ